大家好，你好吗？今天你好吗？วันนี้สบายดีไหม เป็นอย่างไรบ้างเอ่อ你吃饭了吗กินข้าวหรือยัง我吃了นะครับ ก็กินแล้ว Alright วันนี้อยากไม่ได้จะมาสอนภาษาจีน แต่อยากจะชวนคุยเรื่อง present simple tense ซึ่งเห็นคุณครูหลายคนอ่ะใช้ผิดแล้วก็สอนนักเรียนผิด present simple tense อย่างเช่นประโยคที่บอกว่า I eat rice หรือ I drink coffee ประโยคพวกนี้มันไม่ได้ไม่ได้เน้น action นะครับคุณครูเราบอกว่า I drink coffee I drink coffee หรือ you drink coffee he drinks coffee พวกนี้นะครับมันไม่ได้กล่าวถึง action ไม่ต้องเอากาแฟมากินให้ดูนะครับ ไม่ได้แปลว่าฉันกำลังกินกาแฟหรือฉันกินกาแฟอะไรเงี้ยนะครับ เอาให้ถูกเลยนะ ประโยค present simple tense เนี่ยมันจะใช้บอกความเป็นปกติวิสัยของเราอะว่าเราเป็นยังไง เช่น I drink coffee มันก็จะแปลว่าฉันเป็นคนที่ดื่มกาแฟโดยปกติ ให้แปลแบบนี้นะ จะได้ไม่พลาดโอเคนะ แล้วส่วนใหญ่ประโยคแบบนี้มักจะต่อท้ายด้วยมีคำที่บ่งบอกความทำบ่อยๆทำแบบเป็นกิจวัตรต่อท้ายด้วย อย่างเช่น I drink coffee every day. I sometimes drink coffee อันนี้ก็ถือว่าเป็น present simple tense บอกความเป็นปกติวิสัยว่า ฉันดื่มกาแฟแค่บางครั้งบางคราวเท่านั้นนะ I sometimes drink coffee ไม่ได้ดื่มตลอดอันนี้นะครับ I often drink coffee อันนี้ก็คือดื่ม coffee ค่อนข้างบ่อยนะครับ I go to school สั้นๆ แค่นี้ก็จะแปลว่าฉันยังไปโรงเรียนอยู่นะ โดยปกติแล้วคือฉันยังเป็นคนที่ไปโรงเรียนอยู่ ฉันยังเรียนไม่จบนั่นเองนะครับ นี่คือ present simple tense ถ้า I am drinking coffee ปุ๊บ มันจะต้องมี action ให้เห็นแล้วนะครับ ว่าตอนนั้นกำลังดื่มกาแฟ I am drinking coffee มันก็มีต้องมี action แล้ว action มันจะยังไม่จบลง คือเป็นเหตุการณ์ที่ยังคาราคาซังอยู่ ยังแบบ ongoing นะครับ in the progress อยู่นะครับนี่ก็คือ uh, present continuous หรือ present progressive นะครับ I am drinking coffee ต่อไปถ้าดื่มกาแฟเสร็จแล้วเป็น first เป็น present perfect นะครับ มันจะเน้นว่าเสร็จแล้วแล้วแล้วนะครับ ด้วยมันจะมีคำว่า have has และก็ตามด้วยกริยาช่องที่ สาม ซึ่งมันจะมาคู่กันนะครับ I have drink drank drunk I have drunk coffee ก็จะแปลว่าฉันดื่มกาแฟเสร็จแล้วนะครับอ่า I have drunk coffee. I had done my homework ฉันทำการบ้านของฉันเสร็จแล้ว I have done แต่ถ้าประธานเปลี่ยนไม่ใช่ I you we they ประธานเป็น he she it ชื่อคนคนเดียวนะครับ uh, have มันก็จะเปลี่ยนเป็น has นะครับ She has, he has Sam has done his homework อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ง่ายๆ อันนี้ก็คือแปลว่าทำเสร็จแล้วนะครับกิริยาช่องที่สามนะครับ ห้ามแปลว่าใช้กับเหตุการณ์ในอนาคตเป็นอันขาด เดี๋ยวได้ยินเนี่ยคุณกิริยาช่องที่ สาม เราใช้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเสร็จแล้วนะครับหนึ่งแล้วนะ อันที่สองกิริยาช่องที่ สาม เราใช้กับรูป passive voice นะครับในภาษาอังกฤษคือรูปที่ถูกกระทำนะครับ อย่างเช่น ฉันกินกาแฟก็จะเอามาเรียงเป็น passive voice ก็คือกาแฟถูกกินโดยฉันนะครับ Coffee is drunk by me นะครับ Coffee is drunk by me กาแฟถูกกินโดยฉันนะครับ แบบนั้นคือหน้าที่นะครับของของกริยาช่องที่ สาม มันมีอยู่ สอง อย่างในโลกอันนี้ก็คือหนึ่งนะครับใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้ว สอง ใช้กับการประโยคที่เป็น passive voice เน้นกรรม เน้นผู้ถูกกระทำนะครับ แล้วกริยาช่องที่สามดาราช่อง สาม ให้นึกถึงณเดชน์เลยนะ ไม่มาคนเดียวครับ จะไม่ลงรถนะครับ จะไม่ลงรถไปซื้อเห็ดซื้อหอยในตลาดคนเดียว เขาจะต้องมีคนนำหน้า มีบอดี้การ์ดมาเสมอหล่อระดับนั้นนะครับ แม่ค้ารุมข่มขืนทำยังไงเนาะ เออ ระดับณเดชน์เนาะ อยู่ช่อง สาม คือจะต้องมีบอดี้การ์ดนำหน้านะครับ ก็คือพวก have has หรือถ้าใช้กับ passive voice นะครับ ข้างหน้าช่องสามอ่ะจะต้องมีกริยา to be หรือ verb to be นำหน้าด้วยเสมอ ถ้ามี verb to be นำหน้าและตามด้วยกริยาช่อง สาม คือ passive voice แปลว่าถูกกระทำนะครับ เอากริยาคำว่าอะไรมาใส่ในในนั้นนะครับ ก็จะแปลว่าถูกอันนั้น เช่น ถูกกิน ถูกดื่ม ถูกฆ่า ถูกข่มขืน ถูกขโมย ถูกเอาไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นคือ passive voice อ่ะต่อไปกลับมาที่เรื่อง tense ของเรา tense ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ present perfect continuous ก็คือมันมันใช้บอกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนานแล้วนะครับ ในอดีตเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันก็ยังคงกระทำอยู่นะครับ เป็นซีรีส์ทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะดำเนินต่อไปอีกข้างหน้า เออ ฟังแล้วงงไหม คือเป็นอย่างเงี้ย ยกตัวอย่าง present perfect continuous นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น ครูแซมสอนภาษาอังกฤษมา ยี่สิบสอง ปีแล้ว อย่างเงี้ยนะครับ คือตอนนี้ครูแซมก็ยังสอนภาษาอังกฤษอยู่ สอนมานานมากแล้วนะครับ สอนเอาเข้าจริงอ่ะสอนมาตั้งแต่เรียนอยู่ม สี่ ด้วยซ้ำนะครับ สอนภาษาอังกฤษอยู่ตั้งแต่ม สี่ ด้วยซ้ำนะครับ ไปสอนตามบ้าน อืม แล้วตอนนี้ก็กำลังสอนภาษาอังกฤษอยู่ แล้วก็จะสอนต่อไปอีกเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นอาชีพเป็น job ของเรา ซึ่งเราทำมาเรื่อยๆตลอดอย่างเงี้ยนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่น เยสีข้างตลาดอ่ะ แกขายขนมจีน แกขายมาตั้งแต่นู้นแกอายุ สิบหก ตอนนี้อายุแก แปดสิบ กว่าแล้ว แกก็ยังขายขนมจีนอยู่อีก อันนี้คือ present perfect continuous นะครับ ยายสี has been นะครับ ยายสีคนเดียวใช้ has ยายสี has been selling noodles for ไม่เอา for ดีกว่า ยายศรี has been selling noodles since she was sixteen. ยายศรีนั้นได้ขายข้าวปุ้นมาตั้งแต่ตอนแกอายุ สิบหก และตอนนี้ยายศรีก็ยังขายข้าวปุ้นอยู่เหมือนเดิมนะครับ Alright หรือ uh, I ha I have been I have been teaching English for twenty-two years. I have been teaching English for twenty-two years. สังเกตนะครับ tense พวก perfect perfect con เนี่ยมักจะมีคำว่า since คำว่า for เป็นติ่งห้อยท้ายมาตลอด อีติ่งสองตัวนี้แปลว่าอะไร since แปลว่าตั้งแต่ให้บอกจุดเริ่มต้น ส่วน for นะครับบอกระยะเวลาทั้งหมดให้แปลว่าเป็นเวลา แล้วก็บอกเวลาทั้งหมดว่ากี่ปีกี่เดือนนะครับ หรือยกตัวอย่างเช่น สมศักดิ์ไปรอสมศรีที่หน้าป้ายรถรถรถบัสเนาะ สมศักดิ์ก็ไปรอแต่สมศรียังไม่ออกมาจากบ้าน สมศรีมาจากบ้านกุดจานอยู่ไกลนะครับ ทางขี้ตมทางโคลนนะครับ ดินลูกรังยังไม่หมดนะครับ กระแดะจะไปเอาทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ เออแต่ถ้ามีความรถไฟความเร็วสูงนะ ชีวิตรักของสมศักดิ์สมศรีก็คงราบรื่นกว่านี้เนาะโอเค ก็จะได้ว่ายังไงไปรอรอมาแล้วสิบนาทีนะครับ ก็สมศรีก็ช้านะครับอพอสมศรีมาถึงสมศรีก็จะ sorry sorry สมศรีเป็นคนบ้านกุจานนะ แต่พูดภาษาอังกฤษคล่องมาก สมศรีก็สมศักดิ์ I am so sorry นะครับสมศักดิ์อ่าก็สมศรีก็ถามสมศักดิ์ว่า how long have you been waiting for me? How long have you been waiting for me? คุณได้รอฉันมานานเท่าไหร่ ภาษาภาษาลาวใช้คำว่าโดนเติบสำใดแล้วนะครับ How long have you been waiting for me? คุณรอฉันมานานเท่าใดแล้วนะครับ สมศักดิ์ก็จะตอบว่า Oh, um, I have been waiting for you for ten minutes นะครับอรอมา สิบ นาทีนะครับสมศักดิ์ก็มีความเป็นฝรั่งสูงเหมือนกันคือ ห้า นาทีคือ max สุดแล้วนะครับ สิบ นาทีนี้ไม่น่าให้อภัยนะครับ ดังนั้นชีวิตรักของสมศักดิ์ก็สมศรีก็เลยต้องเลิกลากันตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เพราะว่าสมศรีมาช้านั่นเองนะครับโอเค นี่คือการยกตัวอย่าง tense สี่ tense ที่เป็น present นะครับ มี present simple ไม่เน้น action นะครับ เน้น present simple ใช้กริยาช่องที่หนึ่งนี่แหละนะครับ present simple tense นะครับ ก็คือใช้บอกความเป็นปกติวิสัยนะครับ ว่านิสัยอย่างเช่น เขาบอกว่าคนสกลกินหมา อันนี้เป็น present simple นะ ต้องใช้ในรูปนี้เท่านั้น เพราะว่าเป็นเป็นความเป็นปกติวิสัยที่คนมองว่าคนสกลกินหมาอย่างเงี้ยนะครับมีคนถามครูว่า do you eat dog นะครับ เนื้อหมาเนี่ยนะครับ เราจะไม่ใส่ a เราจะไม่เติม s นะ เพราะว่าเนื้อหมามันนับไม่ได้เนาะ Do you eat dog? ครูก็ตอบว่า yes, I do. Yes, I eat dog นะครับ ฉันฉันกินหมานะครับ ไม่รู้สึกถูกดูถูกนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันคือ culture อะการการบริโภคเนื้อสัตว์ หรือการบริโภคอะไรที่มันแตกต่างจากถิ่นอื่นเนี่ย เรามองว่ามันมันคือ มันเป็น ecology มันเป็นสภาพภูมิศาสตร์ของเราอยู่ทางเนี้ยเนาะ มันไม่อยู่ใกล้ทะเลอ่ะ คือมันก็ได้รับ heritage หรือว่าวัฒนธรรมจากบรรพบุรุษที่เป็นชาวเวียดนามด้วยส่วนหนึ่งที่นำเข้ามานะครับ แล้วเราก็กินกินเนื้อสุนัขคือคือหลายประเทศก็กินอ่ะ คืออันเนี้ยเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปมด้อย เป็นปมที่น่าอับอายแต่อย่างใด อยากบอกทุกคนว่าการกินหมาเป็นวัฒนธรรมนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปมด้อยนะ เป็นวัฒนธรรมการกิน it's cultures of eating นะครับ มันเป็นสิทธิ์ด้วยนะครับ มันเป็น right มันเป็น right มันเป็น choice ของ individuals นะครับ it it is okay ถ้า you เลือกที่จะกิน pork. It is okay if you choose to eat dog. It is okay for you to eat something else, to eat veggie, to eat vegetable. It's your choice นะครับ ไม่เดือดร้อนอะไรนะครับ เพราะว่าคุณค่าของการฆ่าสัตว์ชนิดหนึ่งอะนะครับ มันก็คือการฆ่าอยู่แล้ว แล้วเราก็อยู่บนห่วงโซ่อาหารแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องคิดมาก ชาวพุทธก็บอกอุ้ยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นบาป มันก็ทำไม่ได้อยู่ดี ทุกคนก็ต้องแม้แต่พระสงฆ์ที่อยู่ในวัดนะ ก็อาศัยกินหมูหมากาไก่ที่เราฆ่าไปถวายนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้น don't think too much นะครับ just eat นะครับ just do it นะ เป็นวัฒนธรรมด้วย แล้วก็ไม่อยากให้คนที่อื่นมองว่าอ่าล้อเป็นกินหมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องมาโลกสวยนะเว้ย ไม่ต้องมาโลกสวย เขาจะกินอะไรก็เรื่องของเขา เข้าใจไหมมันเป็น personal choice มันเป็น basic right น่ะ เข้าใจไหมโอเค เรื่องนี้พูดแค่นี้จบ อ่ะ แค่นี้วันนี้ bye.